ไปแกง โอ้ย นี่มีอยู่เนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่น
เอ้ย นี่ คุณนะ เก็บใส่ตาก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้มิวหน่อยกะ พามา หักแหนงหน่อไม้เนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ก็มาพบกันในวันที่ 14 มกราคม 2568 จ้ะเมื่อวานก็ หยุดไปมื้อนึงพาลูกชายไปทดสอบพัฒนาการอยู่อนามัยเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมก็เลยบ่ได้เข้าป่า
แม่นจ้ะ
บ่ได้ลงแยมไม้ขี้เต่าเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะบ่ได้หาคลิปเนาะบ่มีคลิปไปมื้อนึงจ้ะมื้อนี้ก็เลยว่า
แม่นครับผม
มาส่องเบิ่งแหนงหน่อไม้จ้ะไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิได้น้อยได้หลายส่ำใดจ้ะไปเลยจ้า โอ้ย นี่มีอยู่เนาะแต่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
พุ่นน่ะ แหนงเพิ่นจ้ะ เป็นใบกิมซุ่งคือเก่า
ก่อนนี้เราเคยมาเก็บปีที่แล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า นี่เด้อแตกบ่ เออเสียงหัก พุ่นน่ะ
เดี๋ยวตากล้องจะได้เอามีด ลบมาฟันเพิ่นออกแต่งเพิ่นเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ เทิงๆเอาแต่แหนงที่ ใหญ่เนี่ยเนาะ
แม่นแต่ว่าถ้าแม่นเรานี่ได้หักออกนำ
จ้ะ ต้องเอามีดมาตัดเพิ่นอีกนี่ โอ้ยโอ้ย
ได้บ่
หักบ่ได้แหนง
ที่จริงตากล้องก็มีหน่อยเข้าป่าไปแล้วนะครับพี่น้องเข้าไปส่องหม้องไหนเนาะแม่น้อยเนาะ
ไปรอเบิ่งเห็ดแล้วเนาะ บ่เห็น
บ่เห็นครับผม
บ่มี
หมดแล้วล่ะครับพี่น้องเห็ดพ้อกันเทื่อหนึ่งก็ เมษาพู้นแหล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ อู้ยมื้อนี้บรรยากาศก็หนาวเย็นคือเก่าเด้อจ้ะ
แต่กรมอุตุเพิ่นน่าสิหนาวหนาวอยู่เนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ อึบ
พอมันมาหดเนาะ
นี่
ได้เป็นเปียกๆอยู่
นี่มาใกล้ๆ ไปแกงส่วนร้อนๆนี่
แม่นครับผม มื้อนั้นแกงใส่เห็ด อันเห็ดญี่ปุ่นแม่น้อย
จักสิว่าเฮ็ดหยังเนาะ
ว่าแซ่บเนาะ
จ้ะ เข้ากันดี
ลูกชายก็กินเด้อครับพี่น้อง
น้องทอยมัก กินแกงหน่อไม้
บางมื้อก็อยากกินแกงเห็ดลูกชายก็ได้พี่น้อง ใส่พ่อกับแม่เฮ็ดคลิปหาเห็ดหลายบ่จัก
น้องทอย กินเนาะ
<laughs> ก็ได้แกงให้เพิ่นกินเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ นี่เด้ แหนงอวบให้อู้เทิงๆสิได้ให้ตะกล้อง
ให้ตะกล้องขึ้นไปหักบ่ อยู่สูงแค่นี้พี่น้องเนี่ย ยังไดนะไม่ได้เนาะ
ต้องเอามีดปาดเอาเนาะ แหนงใหญ่
เอายังไดเนาะ
ได้จ้ะ พู้นน่ะ นี่ มันก็ พู้นน่ะโอ้ย นี่ นี่น่าสิเป็นหน่อเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
สับไป พู้นเทิงๆเป็นจั่งใด
ตัวนี้ดิไม่ได้เอาได้บ่นี่
นี่บ่
แม่นเอาได้อยู่
ได้อยู่
นี่
ไป บ่น้อยแรงก็เอาเอาจ้ะ เทิงๆ โอ้ย งาม เทิงๆเอาได้บ่
ฟังไปฟังพุ่นแล้วไม่น่ะ
พู้นเด้
ได้บ่
เทิงๆ โอ้มื้อนี้หนาวแต่ว่าเมื่อวานแฮ่ง11องศา
แม่นครับผมนิดหน่อยยื่นมือเอาครับพี่น้อง
นี่เด้แต่ก็ นี่
ข้างในบ่
นี่ เห็นบ่
นะครับผม อันนี้ก็แกะแล้วก็ทุบต้มเข้ากันนะไม่หน่อยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวตะกล้องภาพเปลี่ยนมุมได้ครับพี่น้อง
ขออภัยเสียงรถนำแหน่เด้อจ้ะ
แม่นครับผมอยู่ไกลทางเนาะ
แม่นจ้ะ ติดทาง
ตัวนี้สิได้ใช้มีดตัดเอา
พู้นน่ะ
งามครับผม
จ้ะไปเบิ่งทาง
นี่เด้
นี่
นี่ได้บ่
ได้ ก็ต้องเอาเก็บใบเพิ่นออกนำแหน่เนาะ
แม่น
ต้องได้มาแต่งใหม่จ้ะ มันหลาย
หมดแล้วบ่
นี่ดิ โอ้
โอ้โห
ย
กำลังจะเป็นอันนี้เลยนี่
คุณน่ะ
ค่อยตัดออกเอาเนาะ
จ้ะอ่อนๆ
เอาบอนอ่อนๆเพิ่น
ตัดเอาดอกอ่อนๆ โอ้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 
<laughs> เลยสิดมครับพี่น้อง
สีมัน
ได้บ่
หนาวมีหน่อยใส่สูงสองสามแล้ว อวบแฮะ อือ มีตะกอบไหมวะ นี่ โอ้นี่ เออตัวนี้สั่นแฮะ เสียดายเพิ่นว่าก็สิได้สั่นนะ
แม่นครับ
นี่นี่นี่ แหนงบ่หนาแต่ว่าแหนงอวบเนาะ
แม่น ทางในเนาะ
เป็นดินใส่กล่องเลย คุณตะกล่องไปทาง แหนงโอเคเลยว่าได้แหนงอวบใช่ล่ะนี่เด็ก
<laughs> คือหลี
โอ้ยปาดเอาก่อนเสียดายเพิ่น เอามีดตัด
นี่ เรียบร้อยเนาะ
นี่ ใส่เบิดแล้วบ่ทางนี้มีอีกบ่
นี่ก็จะเป็นแหนงนะพี่น้อง
เฮากลายมาเฮาคือบ่เห็นค่ะ
แหนง เอาเข้ามาได้เก็บมุมนี้ก่อนดิ เก็บถึงไหนก่อน
นี่ดิ มีสองกอเนาะ
แม่นครับ
กินได้ตลอดปีเลยนี่ โอ้ยจะมินเจ้าอยู่ได้
แหนงอยู่เทิงก็มี
โอ้ยแหนงใหญ่ๆขึ้นเนาะ
สูงๆ แม่นครับผม
เสียไปเนาะ
ตีนนะ <laughs> ไหนบ่
ยาวเลย
เอ้าไหลลงคุณ
ไหลลงคุณ
นี่ฮะก็ถึงไหนในกันเลยนะ ข้างในนี่
เฮ้ยยังไง
พอได้บ่
เชื่อยังล่ะ
เพิ่นหนาว
อู้เป็นไงบ่
<laughs> เพิ่นขี่รถแรง <laughs> ตะกล้องก็นึกว่าเสียงอิหยัง นี่ไม่น้อย ได้บ่ใช่ล่ะอันว่าหั้น ได้อยู่บ่
นี่เด้
นี่ๆๆๆ ข้างในนี่ นี่ข้างในพี่น้องให้แม่น้อยเอามีดปาดเอา
โอ้
ได้บ่ตัวนี้
เนี่ยบ่เห็นเนาะเออโอ้ย หนาวๆนี่ถือหยังแน่นี่ก็เจ็บเจ็บ
ข้างในมีอีกบ่ ข้างในมันยังน้อยอยู่ครับผม
ตัวนี้ก็ยังเอาบ่ได้
เดี๋ยวสิพาเปลี่ยนก่อนเนาะแม่น้อยเนาะ
ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งเนาะ
นี่ๆๆแม่น้อย ตัวนี้ได้บ่นี่
จ้ะตาดีแท้
นี่ๆๆๆ
โห
โอ้ ไม่ว่าสั่นว่ะ
เอาบ่
ได้อยู่ มันจะเป็นสีเหลืองๆแน่
คือออกหยาให้มันสั่นเอ้านี่
เอาไปนำไปกอเพิ่น กอนี่เพลียลงเนาะ
จ้ะ ปลูกแบบธรรมชาติเลยเนาะบ่ได้อัน
แม่นครับผม
เพลียลง
ใครแต่เพลียเพิ่นลงแต่อันเพิ่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าแหนงเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่เนาะ
แหนงเพิ่นยังอันนี้อยู่บ่ได้ลงแหนงเนาะ ลงนำใบลงนำอันนี้เพิ่น ใบ กอใหญ่เพิ่นนะครับผม
จ้ะ โอ้
กระโดด
คือเด้
น่าจะได้เอามีดมาตัดมันรกแรง
ต้องได้ทางเนาะ ต้องได้แต่งใหม่
แม่นครับผมเอามีดมาถางออกเนาะ
จ้ะ ป๊าดผู้แหนงใหญ่ เห็นไหม
ข้างใน อ่อนมันแล้วพี่น้อย ขึ้นดีๆเด้อ อ่อนอยู่แล้วเนาะ
เป็นไง
จะได้ตัดอีกรอบหนึ่ง นี่เพิ่นก็มีแต่เพิ่น รกเพิ่นก็แทงขึ้นมาแซมๆกันเนาะ ต้องเปิดเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่น
เออ โอ้ย
ให้ฝนตกเร็วๆอยู่ <laughs>
ตกเร็วเห็ดออกเร็วแล้ว
แม่นครับผม ผมบ่มาแต่กุมภาได้บ่ฝนปีนี้
โอ้ ดีเกินมาแต่กุมภา
เอามาเร็วก็สิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเร็วๆเนาะ
ถึงมาถ้าบ่แม่นอันช่วงเพิ่นเพิ่นก็บ่ออกเดะตากล้อง
นี่ขนาดส่องแว่นส่องเพิ่นเพิ่นก็ยังออกอยู่
เอ้าช่วงนี้เพิ่นก็ออกลามมาเนาะออกลามมาตั้งแต่ นี่ โอ้ยเนาะๆๆ แน่ๆๆเบิ่ง
นอบ่
แม่น แต่ว่าบ่เอาดอก เอาไว้ท่าให้เพิ่น ป้าเพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นก็มาหากินเนาะ
แม่นครับผม
เพื่อมาให้ นี่น่าสิเอาแหนงเพิ่น ไคอยู่แหนงเพิ่นงามอยู่เนาะ
แม่นครับ
เพียบ่
เพียบ่ลงแหนงเนาะ
จ้ะ
หมู่ตะกองมันก็เว้าอยู่ว่า อันเพียลงให้ตะกองมาเบิ่งแหน่ มาเบิ่งก็มีหลายใครอยู่เพิ่นบ่ลงแหนงถ้าลงแหนงนี่
ก็กินได้อยู่แต่ว่าเพิ่นหั้นสิบ่งาม
แม่นเวลาถ่ายให้พี่น้องมันสิบ่งามปานใดเนาะ
เพิ่นกัดมือ มีหอนมดเด้
มดแดง
มดแดง
มดแดงดิน
น้อยแฮงอยู่เนาะก็บ่เอาเด้
แม่นครับผม
แหนงก็ได้ โอ้บ่แม่นเอาอันเฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นสิเซาเนาะ เอาหยังมาใส่ จั่งสิลง
พี่น้อง ผู้ใดมี สูตรมีบอกแหน่เด้อว่าเฮ็ดจั่งใดเพี้ยสิเซาลง ก็มีหน่อยเนาะนี่แม่นหมดเด้อดำๆนี่
พี่หน่อ ยาว
ไหนนะ
ยาวออกไปหลาย
นี่เอาได้บ่
โอ้
นี่เด้ข้างในก็มีหน่อย
อีกบ่
มันละบ่
หมดหรือยัง ที่จริงเพิ่นเป็นกอใหญ่ๆเนาะ
แม่น
เดี๋ยวแต่ก็
เข้ามาแล้วที่แล้วมันบ่ได้อันนี้ปานนี้ได้เนาะแม่นเนาะ
เพิ่นปล่อยเพิ่นเป็นหนอได้สวง
แม่นครับผม
บ่ได้
อ้ายเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้อง
เพิ่นเนาะ
ปกติอ้ายเพิ่นอยู่เพิ่นสิเป็นคนแต่งเนาะ
จ้ะ
อ้ายไปเฮ็ดงานครับผม
เดี๋ยวไปเก็บไปเพิ่นใส่ตาให้
ตัวไหน
เก็บใส่ตาก่อน แต่แหนงอวบๆอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แหนงบ่หนาแต่ว่า
อวบ
จ้ะ แบบแหนงเพิ่นแตกบ่หลายว่าซั่นซะ
บ่ได้แต่งเนาะ
จ้ะ เพราะว่าบ่ได้แต่งแล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นอีก
แล้วแต่กล้องเอามีดมาถางออก
ดีๆ ก่อน
มือทำนี่นั่งแกะโดนเติบคือกันนี่นี่
มาเด้อ มาแกะหน่อไม้แกงซอยกันเด้อบัดนี้เด้อ
บ่ได้แกะสิให้กินน้ำบ่แม่น้อย
แม่น มันก็อ่อนอยู่ เฮาเลือกเอา ต้มก็ได้เด้อ แต่ก็แหนงกัน
ต้มกินกับ
โอ้ย
แจ่วกะปิบ่
แม่น
กับข้าวเจ้าเนาะ
จ้ะ เป็นแหนงงามๆ อยู่ เต็มตาพอดีเลย นี่ คุณน่ะ
เต็มตาขนาดกลางเนาะ
จ้ะ เต็มตาอยู่ <coughs> เข้าป่าหาเห็ดบ่หมานก็ออกมาหาหักหน่อไม้เนาะ
แม่นครับผม
ถือว่าพอได้แกงอยู่เนาะ
แม่นครับผม
งานเนาะ ตากล้องเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพากลับบ้านจ้ะ ไปปอกหน่อไม้ต่อเนาะ
แม่นครับผม
ปอกเอาก่อน เสียดายเพิ่นเนาะ ยัง
ยังอ่อนๆ อยู่เนาะ
ไป กลับบ้านกันจ้า หมิวน้อยพามาหักแหนงหน่อไม้มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
เป็นไผ่เลี้ยงเด้อจ้า ไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุงนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แต่งเนาะ เพิ่นก็เลย
แม่นครับผม
แตกแหนงบ่หนาจ้ะ แต่ว่าหากมีแต่แหนงอวบๆ แหนงใหญ่ๆ อยู่จ้ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะ ก่อนสิกลับบ้านหมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆ การติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้า ว่าหมิวน้อยสิพาไปหาหยัง สิโชคสิหมานหยังแหน่จ้า ช่วงนี้ก็สิได้งดลงน้ำก่อน เพราะว่าอากาศหนาวแฮงเนาะตากล้อง
แม่นครับผม
พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ